ไม่ได้กดดันเลยนะฮะต้องเรียนสื่อมวลชนนะครับผมคิดว่าคนที่อาสามาทำหน้าที่ให้สังคมเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนเป็นคนดี มาทำเรื่องดีๆให้กับทุกคนนะครับ งั้นสำหรับผมเนี่ยไม่ได้ดูใครเป็นคู่แข่งเลยเป็นผู้ที่อาสาคือจิตอาสามาทำความดีให้กับประชาชนขึ้นอยู่ประชาชนจะเลือกใครนะครับ แล้วผมเองเนี่ยผมก็มองแล้วว่าผมเนี่ยไม่ได้ถ้าเปรียบเหมือนสินค้าเนี่ยมันไม่ซ้ำกับใครเลยอ่ะ ผมนำเสนอแนวคิดผมว่ากรุงเทพควรจะอิสระจากพรรคการเมือง นะครับ แล้วกรุงเทพควรจะเป็นนักบริหารเมืองไม่ใช่นักการเมืองแล้ว แล้วนักบริหารคนนี้ต้องเป็นนักประสานสิบทิศ เพราะว่ากรุงเทพเรามีทั้งการปกครองส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นอยู่ด้วยกันและที่สำคัญนะฮะกรุงเทพเนี่ย วี ไอ พี เยอะที่สุด แล้วกรุงเทพอยู่ด้วยเองตัวเองไม่ได้หน่วยงานต้องไปอาศัยหน่วยงานอื่นเยอะเลยดังนั้นการเป็นนักประสานที่สำคัญอันนี้เป็นหัวใจหนึ่งในการสำเร็จในการแก้ปัญหากรุงเทพ แล้วก็ต้องเป็นนักคิดสร้างสรรค์เพราะกรุงเทพถ้าจะกางตำรากฎหมายอย่างเดียวนะครับผมว่าทำไม่ได้หรอกเพราะที่เห็นเนี่ยมันผิดทั้งนั้นเนี่ยกฎหมายมีทั้งหมดทำไมบังคับใช้ไม่ได้ นะครับผมว่าต้องใช้รัฐศาสตร์มากกว่านิติศาสตร์และที่สำคัญเนี่ยผมว่ากรุงเทพต้องเป็นนักสื่อสารมวลชนด้วย ถามว่าทำไมครับผมว่าจำเป็นนะฮะถ้าท่านมีโครงการดีๆความคิดดีๆถ้าท่านสื่อสารมวลชนกับประชาชนไม่ดีเนี่ยประชาชนไม่เข้าใจไม่เห็นประโยชน์สำเร็จไหม ไม่มีทางเลยครับเพราะจำเป็นจะต้องสื่อสารให้คนเข้าใจให้ประชาชนเข้าใจและเห็นประโยชน์ถ้าประชาชนเข้าใจและเห็นว่าเป็นประโยชน์เขานะไม่ต้องออกกฎหมายเลย ผมว่าเขาเข้าใจเขาแย่งกันทำเลย นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าของผมเนี่ยวาง positioning เหมือนตัวผมเองเป็นเหมือนสินค้าที่ไม่เหมือนใครผมเป็นนักบริหารเมือง ประสานสิบทิศนักคิดสร้างสรรค์สื่อสารมวลชนได้ไม่สังกัดพรรค ถ้าจะเลือกพรรคเขาก็ไปเลือกสองกลุ่มนั้นสองพรรคนั้น ถ้าเลือกอิสระก็มีผมกับพี่เสรี ถ้าอยากได้ผู้ว่าเป็นตำรวจก็เลือกพี่เสรีถ้าอยากได้ผู้ว่าเป็นนักบริหารประสานสิบทิศนักคิดสร้างสรรค์สื่อสารมวลชนได้ไม่สังกัดพรรคเลือกผม ไม่ซ้ำกับใครเลยจริงไหมครับเพราะฉะนั้นผมเลยไม่รู้สึกว่าแข่งใครแต่ทุกคนเสียสละเป็นสิ่งทำสิ่งดีให้ประชาชนด้วยกันครับ